อ่ะเป็นไงครับ
อ่า คราวนี้ก็มีคำถามนะฮะมาจากทางคนที่ชมออนไลน์ได้นะครับอันนี้อาจจะอาจจะขออนุญาตในในถามถามในเชิงในเชิงปฏิบัติแล้วกัน
ถามถามก่อนได้ระหว่างรอพี่เจือ ครับอืม ครับ
นะครับพี่ไก่ครับ ปกติเนี่ยเวลาเวลาเราไปจ้างช่างมาเนี่ยช่างรับเหมา
ครับ ครับ
เราบอกเฮ้ยอยากได้ของตัวเนี้ยของ SCG หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์เนี้ย
ครับ ครับ
ถ้าเขาโดยโดยหลักการแล้วเนี่ยเมื่อเราสั่งไปเนี่ยเขาต้องเอาตามที่เราสั่งใช่ไหมเป็นไปได้ไหมที่เขาจะบอกเฮ้ยพี่อย่างเงี้ยของมันหมดของมันผิดสเปคเอานี้ดีกว่าอย่างเงี้ย
ครับ อ่า เอ่อจริงๆก็เป็นหลายมุมถ้าครับถ้าเกิดว่าการที่ท่านท่านใช้บริการเนี่ยถ้าเกิดท่านไปที่ที่ Home Solution
ฮะ
หรือไปที่ Roofing Center เนี่ยเขาจะเป็นเป็น solution จริงๆคือในการที่มีตั้งแต่เรื่องของเอ่อ contact point หรือว่าคนที่คอยคุยกับท่านแล้วก็ก็มีผลิตภัณฑ์ในการรองรับขณะเดียวกันเนี่ยมีเรื่องของการการติดตั้งแต่การติดตั้งหรือว่าช่างตรงนั้นเนี่ยก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องในส่วนของของวัสดุนะครับทีนี้ถามว่าพอเอาไปแล้วเนี่ยจะใช้ตามเราหรือใช้ตามช่างผมให้สองมุมอย่างนี้บางทีเนี่ยให้อยู่ที่กึ่งกลางนะครับช่างเองก็จะมีประสบการณ์ในการทำงานบางทีเราบอกว่าท่านต้องทำหนึ่งสองสามสี่
ครับ อ่าฮะ ครับ
แต่บางคนเนี่ยช่างมีประสบการณ์เนี่ยเขาอาจจะเออเขาอาจจะมีความเก๋าซึ่งในความเก๋าบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีประสบการณ์ที่อาจจะทำได้เหนือกว่าที่เราคาดคิด
เก๋าว่างั้น ครับ ครับ
ก็ได้หรือ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดคิดก็ได้
เก๋าแต่โง่เราก็มีให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะนะครับบ้านเมืองนี้
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราถึงบอกว่าวันนี้ถึงเกิดกิจกรรมแบบนี้เพราะอะไรเพื่อให้คนที่เป็นเจ้าของบ้าน
ครับ
ได้มีโอกาสเรียนรู้
อือฮึ
และเข้าใจว่าวิธีการติดตั้งแบบนี้มันอยู่ประมาณไหนแต่ไม่จำเป็นต้องทำเองทั้งหมด
ครับ อืม
นะครับสามารถใช้ช่างแต่เราคุยภาษาเดียวกับช่างได้
โอเค
อ่าแล้วมันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ
ครับ คราวนี้ผมมีผมมีคำถามในมือนะครับจากท่านที่ชมการถ่ายทอดทางออนไลน์ของเราอยู่แต่ผมคงต้องขออนุญาตนะฮะให้เปิดโอกาสให้ท่านที่นั่งอยู่นะฮะบริเวณลานเสวนาของเราเนี่ยเปิดโอกาส
ครับ ครับ ครับ
ให้ซักถามก่อนนะมีท่านไหนที่มีคำถามอยากจะถามพี่ไก่หรือพี่เจือไหมครับ
ครับ
มีไหมครับ เพราะถ้ายังนี่ผมจะเข้าคำถามของ ที่เขาออนไลน์มานะครับ
ครับ
อ่ามีท่านเชิญครับ คุณพี่ครับ
อย่างกรณีเป็นดาดฟ้าอาคารพาณิชย์นะครับ
ครับ
จะแก้ไขยังไงได้ครับ
เป็น
กรณีดาดฟ้าของอาคารพาณิชย์เป็นเป็นดาดฟ้าตึกแถว
ครับ ครับ
นั่นเองนะครับจะแก้ยังไงให้
ปัญหาปัญหาของดาดฟ้าคืออะไรครับ
เรื่องเรื่อง เรื่องเรื่องร้อนนะครับ
ร้อนนะฮะ
เรื่องร้อนใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าในมุมมองออกแบบมีไหมพี่ครับ
โอเค ตัวนี้นะครับเรื่องดาดฟ้าเนี่ยถ้าเป็นชั้นสามชั้นสองหรืออะไรก็แล้วแต่ครับสิ่งที่เราต้องดูคือว่า ห้องที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยความร้อนมันมาทางดาดฟ้าทางเดียวหรือเปล่าหรือมาจากผนังด้านหน้าหรือผนังด้านหลัง ดาดฟ้าเต็มๆนะครับถ้าดาดฟ้าเต็มๆเนี่ยประเด็นของการป้องกันตัวนี้นะครับก็คือเอ่อเราต้องทำอะไรก็ได้ที่เป็นฉนวนเนี่ย มากันไว้ที่ฝ้าเพดาน นะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือ ไม่ทราบว่ามีฝ้าเพดานเดิมอยู่ป่ะ ถ้ามีนะครับถ้ามีเนี่ย สิ่งที่เราต้องดูก็คือว่า ต้องยอมให้ช่างเนี่ยเจาะรูนะครับยาวตลอดแนวเลย ทางด้านโค้งด้านใดด้านหนึ่งเป็นฝ้าฉาบเรียบใช่ไหมครับ โอ้ถ้า T-bar ยิ่งง่ายใหญ่เลย เปิดหน้าเปิดหลังนะครับแถวเดียวกันเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเอาม้วนในฉนวนกันความร้อนเนี่ยขึ้นไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็แยงแล้วก็ให้มันแผ่ให้เต็ม
อืม
จบแล้วครับแค่นี้เอง
อันนี้อันนี้เหมือนเวิร์กช็อปสถานีหนึ่งแล้ว
นะครับทีละแถวทีละแถวทีละแถวแล้วก็ใส่ฝ้ากลับเข้าไปเหมือนเดิม จบแล้วครับแต่ถ้าเป็นฉาบเรียบก็ไม่ต้องกลัวก็ใช้หลักการเดียวกันก็คือเปิดแนวยาวนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็คือสอดขึ้นไปแล้วก็ดึงข้าม ครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็คือฉาบปิด ซ่อมแซมรอยต่อก็มองไม่เห็นแล้ว
ครับพี่ไก่เสริม
นะครับ
ครับอ่าผมเสริมคืออันนี้คือเป็นระบบที่เราทำโดยใช้ฉนวนกันความร้อน
อะไรไหมครับ
ถูกต้องครับ
นะครับไปวางบนฝ้าซึ่งอยู่ใต้ใต้เพดานของของดาดฟ้านะครับทีนี้บนพื้นดาดฟ้าถ้าเกิดต้องการความเขียวขจี
ใต้เพดาน
ครับ
อ่านะครับเดี๋ยวนี้จริงต้องระบบของ landscape เนี่ยเขาก็จะมีระบบว่าเป็นทำลักษณะเป็นการจัดสวนอยู่บนบนพื้นดาดฟ้า
สวนดาดฟ้าก็เรียก
เพียงแต่ก่อนจัดสวนเนี่ยต้องทำระบบกันซึมบนพื้นดาดฟ้าทั้งระบบนะครับแล้วเราสามารถที่จะเป็นปลูก พันไม้ได้หรือใช้เป็นหญ้าเทียมที่ไว้บนดาดฟ้าได้เพราะเนี่ยเป็นการอันนี้เป็นการลดความร้อนจากข้างบนนะครับแต่ความร้อนก็ยังผ่านได้เพราะงั้นเนี่ยอย่างที่พี่เจียบอกคือการใช้ฉนวนเนี่ยเป็นการกันความร้อนที่เราประหยัดเงินก่อนในเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดเราอยากได้ความเขียวขจีข้างบนเป็นการช่วยบรรเทาเนี่ยก็ทำเป็นลักษณะของการจัดสวนบนดาดฟ้าได้แต่ย้ำก็คือต้องทำระบบกันซึมเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องของการเก็บกักน้ำและจะซึมเข้าไปในในพื้นของของดาดฟ้าได้
อ่าฮะ อ่า อืม
ตัวอย่างง่ายๆเลยของการทำระบบกันซึมนี่จะจะแนะนำยังไงครับพี่ไก่
นะครับ ครับ การทำระบบกันซึมบนบนดาดฟ้านะครับทำได้อย่างเช่นนะครับทำความสะอาดเสร็จถ้าเกิดต้องสำรวจก่อนว่ามีรอยแตกร้าวบนพื้นดาดฟ้าหรือเปล่าถ้ามีรอยแตกร้าวเป็นเส้นเล็กๆนะครับสักหนึ่งมิลสองมิลไม่เป็นไรนะครับทำความสะอาดแล้วทาด้วยสีรองพื้นปูนเก่า
ครับ
หนึ่งเที่ยวนะครับแล้วก็ทาด้วยโพลียูรีเทนที่เป็นชนิดทานะครับบนพื้นดาดฟ้าสองเที่ยวอันนี้ก็คือช่วยได้หรือถ้าเกิดเราอยากเป็นลักษณะของซีเมนต์เขาจะมีเป็นซีเมนต์กันซึมทาด้วยน้ำยาประสานคอนกรีตบนพื้นปูนเก่านะครับแล้วก็ทาด้วยซีเมนต์กันซึมแต่ต้องเป็นซีเมนต์กันซึมรุ่นที่ทนต่อแสง ยู วี ได้
งาน
อ่าอันนี้คือการทำระบบกันซึมบนบนพื้นดาดฟ้าซึ่งเดี๋ยวนี้มีขายตามท้องตลาดทั่วไปแล้วนะครับ
แล้วก็รวมถึงว่ามันจะมีสารเคมีที่คล้ายๆสี
ครับ
นะครับเป็นกึ่งๆลักษณะคล้ายกับกลุ่มพวกอีฟ็อกซี่อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าทาทั้งดาดฟ้าเลย ก็คือทาทาดาดฟ้าทาขอบนะครับแล้วก็กันเหมือนเป็นกระบะ แต่การที่จะทำตัวนี้นะครับ เราต้องมีจุดมุ่งหมายก็คือว่าจะขึ้นไปใช้งานข้างบนเพราะว่าถ้าไม่มีจุดมุ่งหมายตรงนี้ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำ
อืม
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือว่าอย่างอย่างที่ผมพูดถึงก็คือว่า สิ่งที่เราพูดตรงนี้เนี่ยนะครับ ข้างล่างคือใกล้ตัวเราที่สุดถ้าถอยหลังขึ้นไปก็คือเพิ่มร่มเงาถ้าบอกว่าข้างบนเราไปเอ่อเราใช้งานด้วยนะครับไปนั่งเล่นไปทำอะไรด้วยเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ตากเสื้อผ้านะครับการไปสร้างหลังคาแล้วก็คลุมพื้นที่ดาดฟ้าเนี่ยอันนั้นคือสุดยอด นะครับเพราะว่าสร้างร่มเงาให้กับตัวมันไม่ให้มันร้อน นะครับก็คือตัวคอนกรีตพื้นนั่นนะไม่ระอุ อันนั้นคือดีที่สุด
อื
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยบางอย่างก็ทำได้บางอย่างก็ทำไม่ได้เราก็ต้องไปดูว่าอันไหนคือทางออกที่เหมาะสม
ครับ ครับเพราะถ้าเป็นไปได้ก็อ้าวสวนบนดาดฟ้า
นะครับ
อ่า
อ่า
เสร็จปุ๊บก็ฉนวนกันความร้อนบริเวณบนฝ้า
ช่วยครับ
ครับ
นะคราวนี้
การทำสวนเนี่ยก็คืออย่างที่พี่ไก่บอก
ครับ
ป้องกันความชื้นกับสองนะครับอย่าบรรทุกน้ำหนักเกิน
อืม
ก็คือไม่ใช่โอ้โหเอาขนเอาดินเอาอะไรขึ้นไปนี่เป็น เป็นเรียกว่าอะไรฮะเป็นฟุตเป็นคืบนะครับ
ไม่ต้อง
ก็คือพยายามให้บางเข้าไว้
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้ระบบช่วยเอา
อืม
นะครับนั่นเป็นทางออก
ครับอ่านะอันนี้เป็นคำถามนะครับจากลูกค้าที่ชมผ่านทางออนไลน์กับเรานะครับ ถามมาครับว่าไม้ฝา SmartWood นะครับด่านที่สองที่เราเล่นกันไปเมื่อสักครู่นี้ครับไม้ฝา SmartWood นะครับปูผนังด้านนอกเนี่ยช่วยลดความร้อนได้ไหมครับ
เอ่อเป็นการเบิ้ลผนัง ช่วยได้แต่ต้องเบิ้ลแบบมีช่องว่างระหว่าง
น่าจะเป็นตัวนี้
ระหว่างผนังนะครับที่บอกว่าห่างสิบห้าประมาณสิบห้าเซน
อ่า
ครับ
นะครับอาจจะทำเป็นม่านบังตาหรือว่าอาจจะทำเป็นลักษณะเป็นลักษณะชิดแบบแล้วก็ตีเป็นระแนงสี่สิบห้าองศาอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือช่วยกันความร้อนได้
ได้ เพราะคำตอบคือลดได้
ครับ
ครับ
อืม
ตัวนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆเนี่ยตัว
ลดความร้อนได้
SmartWood หรืออะไรพวกนี้ตัวมันเองเนี่ยไม่ได้เป็นฉนวนนะครับ
ครับ
แต่ตัวมันเองเนี่ยสร้างเงา สร้างเงาให้กับตัวอาคาร
ครับ
แล้วที่พี่ไก่บอกตอนที่เราคุยกันตอนแรกพอพอจะจำได้ใช่ไหมครับที่บอกว่าให้เว้นระยะสิบห้าเซนเพื่อให้อากาศร้อนเนี่ยมันมีทางที่จะลอยออก
อ่า
นะครับอันนี้คือคือคือความลับของมัน
ครับ
อืม
นะครับ
อ่าสลับมาครับมีใครมีคำถามไหมฮะบริเวณลานเสวนา
ครับ
ครับคุณพี่ครับ
คือตอนนี้ ยังไม่ คิดจะสร้างบ้านใหม่แต่ว่ายังไม่มีแบบนะคะแต่จะหาหลังคาที่มีปัญหาน้อยที่สุดเนี่ยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยหลังคาเนี่ยมักจะมีปัญหารั่วซึมแล้วแก้ยาก เอ่อตะกี้ที่พูดถึงว่าเป็นพื้นประประเภทแบบดาดฟ้าแล้วทำสวนเนี่ยแล้วก็มีหลังคาคลุมอีกชั้นหนึ่งเนี่ยเทียบกับหลังคาแบบปกติเนี่ยค่ะ อันอันไหนปัญหาเอ่อน้อยกว่า อันไหนจะดีกว่า
อันนี้ โอเคผมขออนุญาตตอบแล้วกันนะครับถ้าพูดถึงเรื่องหลังคานะครับถ้าเลี่ยงได้เนี่ย เลี่ยงหลังคาดาดฟ้าคอนกรีต เพราะเนื่องจากหลังคาดาดฟ้าคอนกรีตเนี่ยคือตัวที่อมความร้อนได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็คายลงมาข้างล่างเนี่ยได้นานที่สุด ด้วยลักษณะของมันที่เป็นคอนกรีตนะครับ มันอาจจะใช้เวลาดูดซับเนี่ยประมาณสักเต็มที่ก็อาจจะประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วจากนั้นมันระอุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคายสองข้างเลยแล้วกว่าตัวมันเองจะเย็นตัวลงเนี่ยนะครับโอ้โหนานระเบิด ครับเมื่อเทียบกับหลังคาที่เป็นแผ่นๆบางๆพวกนี้นะครับพวกนี้เนี่ยชนะ เพราะเนื่องจากมันมันถูกยกขึ้นมาเป็นกระเปาะ แต่ความร้อนเนี่ยที่มันอยู่ใต้กระเปาะเราต้องหาทางถ่ายเอาออกนะครับพวกหลังคาพวกนี้เองเนี่ยมีความหนาไม่เท่ากันเริ่มตั้งแต่พวกเอ่อพวกที่เป็นหลังคาที่เราเรียกว่าหลังคาเส้นใหญ่นะครับพวกพวกลอนคู่อะไรพวกนี้นะครับพวกนี้ก็คือเป็นซีเมนต์อัดขึ้นผสมเส้นใยและอัดขึ้นรูปจากนั้นก็มาเป็นพวกนี้นะครับพวกนี้โมเนียก็คือเป็นคอนกรีต
โมเนียคอนกรีต
นะครับคอนกรีตก็คือคล้ายๆกับปูนเมื่อกี้หลังคาดาดฟ้าแต่ว่ามันสวยงามกว่าขนาดมันเล็กลงนะครับตรงนี้เนี่ย อมความร้อนเยอะกว่าพวกลอนคู่นะครับแต่ว่าเวลาเราเลือกใช้เราไปเลือกของเลือกรูปร่างทีนี้มาไขความลับเรื่องของที่ว่าทำหลังคาแล้วทำไมรั่วจริงๆแล้วเนี่ยหลังคารั่วเนี่ยนะครับเราต้องย้อนกลับไปดูว่าต้นเหตุของการรั่วเกิดจากอะไร ลอนคู่ปัจจุบันนะครับเราต้องไปดูว่าเวลาเขามุงเนี่ยมุงถูกวิธีไหมก็คือในเรื่องของการตัดปลาย ตัดปลายเวลาเราซ้อนกระเบื้องเนี่ยนะครับลอนคู่ต้องจำไว้นะครับช่างคนไหนที่ยกแผ่นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมขึ้นไปมุงโดยที่ไม่ได้ตัดเลยเนี่ยนะครับ ให้ตอบเลยว่าผิดปกติเพราะนั่นคือมีโอกาสรั่ว นะครับ การมุงกระเบื้องลอนคู่เนี่ยจะต้องมีการตัดปลายแต่ผมไม่ขอพูดที่นี้เพราะเดี๋ยวมันมันมันเยินเยอะนะครับคงไปฝากไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมอาจจะขึ้นไปที่ชั้นสามก็ได้นะครับ โมเนียมีความลับอยู่ก็คือว่ามุมองศาที่มันยกขึ้นเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะประมาณยี่สิบเจ็ดองศามุมยกข้อที่สองนะครับช่างมักจะหวังดีแนวรอยต่อเนี่ยจัดให้มันตรงกัน จริงๆของโมเนียที่เราต้องการเนี่ยคือเส้นรอยต่อเนี่ยถ้าอยู่คนละแถวเนี่ยต้องสับหว่างกันเป็นฟันปลา นะครับอันนั้นคือเรื่องของที่ว่าโอกาสของมันการรั่วมันเกิดจากอะไรมันไม่ได้เกิดจาก ตัววัสดุอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานด้วยอันนั้นก็คือตัวตัวที่ฝากนะครับ
ครับ
ครับ
ครับเอานะฮะก็ชัดเจนนะครับ มีคำถามจากลูกลูกค้าออนไลน์ของเรานะครับท่านนี้ครับบ้านเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์นะครับมีพื้นที่ด้านหน้าที่เป็นปูนเนี่ยครับไว้จอดรถอยู่นะครับเขาถามว่าระหว่างปูพื้นด้วยบล็อกที่ท่านวิทยากรพูดถึงเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
กับการปูพื้นด้วยกระเบื้องเนี่ยแบบไหนจะดีกว่ากัน บล็อกที่วิทยากรพูดถึงน่าจะเป็นบล็อกคู
ครับ น่าจะเป็นตัว
ตัวคู
บล็อก Coolplus
Coolplus ของเราใช่
นะครับ ตัวบล็อก Coolplus จริงๆบอกว่าถ้าปูเนี่ยถ้าเป็นที่จอดรถนะครับ การปูด้วยบล็อก Coolplus เนี่ยข้อดีคือหนึ่งถ้าเกิดมันมีการทรุดตัวเนี่ยมันสามารถรื้อแล้วปูแล้วปรับปรับปรับแล้วปูใหม่ได้
ครับ
นะครับอันนั้นคือการที่เราใช้บล็อกแต่ถ้าเกิดเราปูกระเบื้องนั่นหมายถึงว่าหนึ่งพื้นฐานต้องต้องแข็งแรง
ครับ
นะครับแล้วการการทำพวกนี้เนี่ยมันต้องแยกอิสระกับตัวบ้านนะครับถ้าเกิดมันมีการทรุดตัวได้จะได้ทรุดตัวอิสระซึ่งกันและกันซึ่งถ้าปูกระเบื้องถ้าแตกก็คือต้องรื้อปูใหม่
ครับ
การปรับของการปูกระเบื้องที่แตกเนี่ยอาจจะปูยาก
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของการที่เวลาเราล้างรถอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ
นะครับเรื่องของสิ่งสกปรกมันก็จะเกาะ แต่การทำความสะอาดของกระเบื้องเนี่ยมันอาจจะทำได้ง่ายถ้าเราใช้กระเบื้องแบบมันแต่มันก็อันตรายตรงที่มันจะลื่น
ฮะ ลื่น
เราต้องใช้กระเบื้องแบบหยาบ
ครับ
พอแบบหยาบปุ๊บนะครับจริงๆก็ไม่ต่างกับการที่เราจะปูด้วยบล็อกคูพลัส
บล็อกอ่ะฮะ
เพราะฉะนั้นข้อดีของการปูบล็อก Coolplus ก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีการทรุดตัว
ครับ
ก็คือสิ่งที่เราจะรื้อทำและปรับระดับใหม่ได้นะครับ
อืมก็ไม่ต้องเสียตังค์เยอะก็ลื้อๆๆอย่างที่พี่กอล์ฟบอกปูทรายใหม่แล้วก็วางวางวาง
อ่าใช่ครับ วางใหม่ได้ใช่ครับอืม
นะฮะ อาจจะต้องทุบทิ้งสักบล็อกสองบล็อกให้ยกออกง่ายหน่อย
อ่าใช่ครับอืม
นะครับก็ได้ไปนะครับ
ครับ
มีอีกข้อนึงจากทางออนไลน์นะครับถามว่าในส่วนของหลังคาเอากลับไปหลังคาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เหมือนเคยไปสถานที่ต่างๆแล้วนะครับเขามีการปล่อยน้ำจากหลังคาลงมาเข้าใจว่าจะช่วยทำให้บ้านเย็น
ครับ ครับ
อ๋อเป็นอารมณ์สปริงเกอร์นะ
อ่าใช่ใช่ครับ
นะครับ หากเป็นเช่นนั้นก็แค่เปิดน้ำช่วงเวลากลางวันก็เพียงพอนะใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้อันนี้โอเคผมผมขอตอบแล้วกัน
หรือเปล่า
ครับเอาเลยครับพี่
นะพี่ไก่ เออ เรื่องนี้นะครับเอ่อเรื่องของการทำให้หลังคาเย็นเนี่ยนะครับอาจจะใช้มันมีหลายวิธีนะครับ
อืม
แม้ถึงแม้จะเป็นการใช้น้ำเนี่ยนะครับอย่างเวลาที่เราไปดูเนี่ยบางที่เนี่ยใช้วิธีเอ่อเป็นสปริงเกอร์ฉีดไปรอบหลังคาเลย
ครับ อืม
บางอันเนี่ยก็เล่นง่ายๆเลยก็คือเอาเดินท่อขึ้นไปแล้วเจาะรูเจาะรูแล้วปล่อยให้มันไหลลงมานะครับ
น้ำไหลลงมา
ถามว่าอันไหนดีกว่ากันระหว่างสปริงเกอร์กับเจาะรูปล่อยให้น้ำไหลเป็นเส้นสปริงเกอร์ดีกว่าเพราะว่ามันฉีดไปทั่วถึงอย่างที่ผมบอกนะครับน้ำเมื่อตกกระทบวัตถุอะไรก็ตามที่มันร้อนอยู่
ครับ
ตัวมันเองเนี่ยบางส่วนมันจะระเหยกลายเป็นไอระหว่างที่มันระเหยกลายเป็นไอมันจะดูดซับความร้อนไปด้วยนั่นหมายถึงวัสดุตัวนั้นจะคายความร้อน วัสดุคายความร้อนก็แปลว่ามันไม่ระอุ การที่มันไม่ระอุก็คือมันไม่ส่งความร้อนลงมาข้างล่าง นะครับนี่คือนี่คือสิ่งที่มันกำลังทำงานอยู่ แต่ท่านรู้ไหมครับว่าท่านใช้วิธีนี้เนี่ยเสียอะไรไปครับ
เสียอะไรครับ
น้ำไงครับ
โอ้
เสียน้ำเสียเงินค่าไฟ
อ่า เสียค่าปั๊มนะ
ค่าปั๊ม
เพราะว่าน้ำมันไม่สามารถไหลเองได้ถ้าเราไม่ใช้ปั๊
ครับอ่าต้องดู
<laughs>
ม
อืม
จริง
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายเนี่ยก็คือต้องไปทำรางน้ำทิ้งกลับลงมาใหม่แล้วก็ดูดกลับมาใช้แต่น้ำพวกนี้มันไม่ได้แปลว่ามันอยู่ครบ
ครับ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฉีดขึ้นไปมันจะหายบางส่วนเพราะมันระเหยตลอดเวลาอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องต้องต้องไปคิด
ครับ อืม ครับ
เทียบกับว่าเออถ้าเกิดเราติดตั้งฉนวนเนี่ยครั้งเดียวแล้วจบ
ครับ
นะครับแล้วก็การที่เราเอาสปริงเกอร์อะไรขึ้นไปวางข้างบนเนี่ยนะครับฉีดไปฉีดไปอีกหน่อยเนี่ยมันก็จะตัน นะครับหรือว่าเกิดตะไคร่เกิดอะไรเนี่ยถามว่าโอเคตรงนั้นเนี่ยเราเรารับได้ไหมก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ต้องไปดูเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับ
จริงๆในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าท่านเปรียบเทียบระหว่างการใช้น้ำกับตัวฉนวนกันความร้อนเนี่ย
ครับ
การวางฉนวนกันความร้อนใต้หลังคาแบบนี้นะครับท่านอาจจะไม่ต้องทำฝ้าก็ได้ บางคนบอกต้องทำฝ้าก่อนใช่ไหมถึงจะวางฉนวนกันความร้อนได้ไม่จำเป็นนะครับถ้าเกิดเป็นลักษณะของอย่างร้านอาหารเราสังเกตดูเนี่ยเราสามารถใช้เป็นลวดหรือว่าเป็นตาข่ายหรือเป็นตะแกรงนะครับตะแกรงเหล็กฉีกที่เป็นลวดเส้นเล็กเนี่ยขึงแล้วใช้ฉนวนกันความร้อนวาง
ฮะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากหลังคาก็เป็นฉนวนกันความร้อนแล้วโชว์
ครับ
เพราะถ้าท่านติดตั้งดีๆเนี่ยคือปล่อยช่องว่างแล้วโชว์ไว้เนี่ยครับท่านไม่ต้องทำฝ้า
ปล่อยช่องว่างไว้เลย
อ๋อก็ขึงขึงลวดขึง
อ่า ใช่
สลิงอะไรนิดนึง
ใช่ครับอ่ามีทำได้ถ้าเกิดลองไปตามร้านอาหารเดี๋ยวนี้จะใช้กันเยอะ
จะจะเห็นเยอะนะครับก็คือใต้หลังคาลงมาเนี่ยก็คือขึงแนวหนึ่ง
ครับ อืม
ที่เหลือปล่อยโล่งเลยแล้วคือความร้อนมาลงมาปุ๊บเนี่ยก็คือป้องกันแล้วก็ข้างล่างก็เย็นตรงกลางก็ไหล
ครับ
อ่าอ่าแล้ว
โฟลว์ไป
อืม
แล้วถ้าเป็นเคสอย่างนี้โดยที่เรา
โฟลว์มา
ครับ
ไม่ต้องอิงกับฝ้า
ครับ
นะฮะเราควรจะเว้นระยะแค่ไหนห่างจากหลังคาดีครับ
ยิ่งมากยิ่งดี
ยิง อืมอ๋อเพื่อให้เกิดพื้นที่ระบาย
ให้เกิดแกลบ
ใช่
อ่าให้เกิดให้เกิด
อ๋อ
เท่านั้นเอง
แกลบระหว่างอ่าจริงๆก็เหมือนกับเราทำฝ้าแหละเพียงแต่ว่าแทนที่เราจะเสียเงินทั้งหมดเนี่ยเราประหยัดส่วนนั้นไป
ครับ อ่าฮะ
ในกรณีที่เราไม่จำเป็นไม่ต้องการความสวยงามเรียบเนียนเนี่ยเพราะเนี่ยแกลบระหว่างหลังคากับฉนวนกันความร้อนเนี่ยมันจะทำให้ความร้อนที่ลงมามันอ่อนแรง
ครับ ครับ
แล้วก็วิ่งลอยขึ้นสู่ที่สูงนะครับแล้วก็ตัวฉนวนเป็นตัวช่วยเพราะเนี่ยตรงปลายด้านข้างเนี่ยถ้าเป็นการระบายออกก็จะเป็นสิ่งดีตรงที่ว่าหนึ่งนอกจากฉนวนกันความร้อนกันนะครับกันกันร้อนไม่ให้ลงมาแล้วเนี่ยด้านข้างที่เราปล่อยข้างไว้เนี่ยนะครับก็คือเป็นการระบายเหมือนกับเป็นฝ้า
อือฮึ ครับ
ระบายอากาศไปในตัวนะครับ
อื มนะครับ
แต่เราก็จะประหยัดเงินมากขึ้นในบางงานที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมด
สวยด้วย
อ่าใช่ครับ
อ่าบอกเราแฟชั่น
ใช่อ่าครับ
อ่านะครับมีมีคำถามจากท่านที่ร่วมเสวนาอีกไหมครับ
ครับ
ในระหว่าง Stay Cool กับตัวสะท้อน
Stay Cool กรณีกรณีหลังคาที่พูดถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อถ้าพูดถึงเนี่ยลำพังแค่แค่แผ่นฉนวนไอ้แผ่นในตัว
หกนิ้ว
เอ่อเป็นแค่ฉนวนธรรมดานะครับไม่ต้องถึงกับเป็น
ครับ
Stay Cool เนี่ยมันก็ใช้ได้ นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเพิ่มเป็น Stay Cool ปุ๊บนะครับ Stay Cool ยังไงก็เหนือกว่าไอ้ตัวฟลอยเฉยๆ
ครับ
จริงๆนะครับผมไปกินข้าวที่อีสานร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับข้างบนเนี่ยเป็นหลังคาสังกะสีต่ำลงมาเนี่ยประมาณแปดนิ้วนะครับครั้งแรกเนี่ยเขาใช้เขาใช้ไอ้ตัวฉนวนฟลอยปู
อืม
แต่ลมมันโกรกนะครับ เรานั่งข้างล่างนี้เย็นสบายเลยนะครับแต่เทียบอีกอีกนิดนึงก็คือร้านเขาเริ่มรู้แล้วเขาเปลี่ยนจากตัวฉนวนฟลอยตัวนี้ซึ่งบางๆเนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็นใยแก้วความหนาประมาณสักสองนิ้วคราวนี้ดีกว่าเดิมอีก
อืม
เพราะมันจะมันจะป้องกันการลุอุลงมาข้างล่างเพราะบางครั้งเนี่ยแผ่นฟลอยมันอยู่นิ่งๆเนี่ยบางครั้งความร้อนมันก็ยังลงมาแต่พอเป็นใยแก้วปุ๊บเนี่ยโอกาสที่ลงมามันก็น้อยลง
อืม ไอ้พวกนี้มันช่วยกัน ยู วี ด้วยไหมพี่เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวฮะ
ไม่กันไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับกันกันความร้อนหรือ
ครับ
เกี่ยวความ
ความ
ว่าสะท้อนความร้อน
ร้อนอย่างเดียว
ร้อนอย่างเดียว
นะครับมีตั้งแต่สะท้อนแล้วก็กันความร้อนครับ
อ๋อครับ มีไหมครับ
คือเพิ่มอย่างที่พี่เจบอกว่าจริงๆถ้าถามว่าเมื่อกี้ถามเพิ่มเติมในส่วนของการใช้แผ่นสะท้อนความร้อนเนี่ยนะครับเหมาะกับกรณีที่เราสร้างบ้านใหม่ นะครับถ้าเราสร้างบ้านใหม่แล้วเราติดตั้งได้ตั้งแต่แรก
อยู่ที่ส่วนแรก
นะครับเลือกติดตั้งไว้ก่อนเลยนะครับอย่าอย่าเสียดายเงินก้อนนั้นเพราะถ้าเสียดายไปแล้วแล้ววันหนึ่งที่ร้อนขึ้นมาเนี่ย วนกลับไปไม่ได้เหมือนกับสายน้ำเลยที่ไหลแล้วไหลผ่านไป
ครับ ตรงนี้เนี่ยขอนิดนึงนะครับถ้าเป็นบ้านใหม่อย่างเงี้ยนะครับ
นะครับ ครับ อืม
ถ้าให้เลือกระหว่าง Stay Cool กับฉนวนฉนวนแผ่นฟลอยเฉยๆเนี่ย ถ้าไม่มีปัญหานะครับ ผมเลือก ตัวนี้ซึ่งมันมีความหนาอยู่เพราะการมีกระเปาะเนี่ยมันจะป้องกันได้ดีกว่าเพราะมันจะป้องกันส่วนที่มันจะระอุลงมาไม่ใช่แค่สะท้อนขึ้นไปอย่างเดียว นะครับแต่ถ้าเอ่อเราจำเป็นที่จะต้องเก็บเงินไปทำอย่างอื่นเนี่ยอย่างน้อยก็มีฉนวนข้างบนนะครับอันนั้นก็เป็นทางเลือก นะครับแล้วถ้าหากว่า มีฉนวนข้างบนกับมีเหนือฝ้าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเลือกไหน ผมเลือกเหนือฝ้าหกนิ้วหรือสี่นิ้ว
ครับ
อืม
นะครับก็ปล่อยให้ความร้อนอยู่ข้างบนแล้วระบายออก
ครับ
อันนั้นเป็นเป็นทางเลือกแต่ถ้าถามว่าดีที่สุดคือเลือกอะไรผมก็เอาอันนี้แล้วก็บวกด้วยเหนือฝ้า เพราะคราวนี้ super sure
และมีปล่อยให้มีร่องระบายลมด้วย
ครับ
ใช่
อ่า
โอ้ช่วง
ครับ
นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละแต่ละท่านเนี่ย
ชั้นที่สามเลยทีเดียว
ครับ
ก็มีทางเลือกไม่เท่ากันนะครับนานาจิตตังเราก็ไปดู
อืม
ครับ
แต่แต่คือยังไงเสียเงินในส่วนของที่กันความร้อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ
ฮะ
ผมว่าวันนี้ท่านเสียเงินวันนี้เนี่ยอนาคตอันนี้พูดแบบภาพรวมเลยนะครับแบบไม่เกรงใจผู้บริหารหรือว่าเกรงใจผู้บริหารก็ตามนะครับ
ฮะ
อันนี้ต้องบอกว่าเราคุยวันนี้เนี่ย ท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องเสียเงินเพิ่มแต่วันหนึ่งพอสร้างบ้านเสร็จ วันนั้นเนี่ยกลับมาบางอย่างเนี่ยหวนคืนไม่ได้แม้แต่ว่าฝ้าระบายอากาศเนี่ยพอเราไม่ใส่วันที่เราไปใส่ใหม่เนี่ยจะเสียแพงกว่าที่เราทำตอนแรก
ครับ
เพราะหนึ่งมันต้องมีค่ารื้อ
ค่าหรือ
บวกค่าติดตั้งใหม่แต่ถ้าทำแต่แรกนะครับท่านเสียส่วนนี้แล้วท่านไปประหยัดส่วนอื่นเนี่ยมันยังมีโอกาสที่ช่วยเรื่องของความร้อนได้ดีกว่านะครับ
ครับ อืมนะครับน่าจะมีเวลาอีกสักสองคำถามเห็นจะได้
ครับ
นะครับ อ่านะครับคุณพี่ท่านถามว่าอายุการใช้งานของ
ของ ของฉนวนกันความร้อนนะครับ
ฉนวนอ่าครับ
จริงๆต้องบอกว่าวันนี้อายุการใช้งานก็ ถ้าถ้า ที่คุยกับเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะบอกว่าสิบปีหรือสิบห้าปีขึ้น
เป็นอย่างน้อย
นะครับเป็นอย่างน้อยที่ที่มันอยู่ได้ แต่องค์ประกอบอันนี้ผมมองส่วนตัวนะครับไม่ได้ไม่ได้มองในมุมของที่ที่ผู้ผลิตบอกเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยวัสดุพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ถูกต้องนะครับคำว่าใช้ถูกต้องนั่นหมายถึงว่าถ้าเราตัดแล้วแล้วเรามีการหุ้มกลับไปเหมือนเดิมที่ดีนะครับ อายุการใช้งานเนี่ยผมว่ามันจะอยู่ควบคู่กับตัวบ้าน นะครับซึ่งมันจะอยู่ได้ได้นานมากกว่าสิบห้าปีส่วนใหญ่ที่ที่มันจะมีโอกาสที่เป็นเสียหายเนี่ยเนื่องจากว่าเราปิดกั้นปิดไม่ดี
ครับ ฮะ
แล้วถ้าเกิดปิดไม่ดีแล้วถ้าเกิดมีน้ำรั่วจากหลังคาลงมาแล้วเข้าไปข้างในอันนี้อายุสั้นลงแต่ถ้าเกิดว่าถึงปิดไม่ดีจริง แต่น้ำไม่รั่วเข้ามาอันนี้อายุการใช้งานก็ก็มากครับมากกว่าสิบห้าปีอยู่ได้แน่นอนนะครับ
ครับ
อืมครับ
อ่าเมื่อกี้มีท่าน
ก็คือมีตึกสี่ชั้นนะคะแล้วข้างบนเป็นดาดฟ้าจะทำหลังคาค่ะไม่ทราบว่าจะทำทรงทรงไหนดีที่จะต้านลมอะค่ะ แล้วก็ใช้วัสดุอะไร
อ่า
ทรง
ลมแรงเหรอครับวันนั้นลม
ก็คือสูงอะค่ะ
อ๋ออ๋อ
ครับ
สูง
โอเค
ต้านลม
สี่ สี่ชั้น
จริงๆเนี่ยถ้าบอกว่าสี่ชั้นแล้วทำหลังคาทรงอะไรดีนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าถ้าถ้าในเรื่องของการบังแดดเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราคิดก็คือว่าวัสดุเบาที่สุดนะครับก็คือใช้ประเภทกระเบื้องที่มันเป็นเบานะครับมีกระเบื้องมีโลมีพวกเมทัลชีทนะครับหลังคาโลหะพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับแต่จริงๆเนี่ยการทำไอ้หลังคาที่ไปอยู่บนดาดฟ้าเนี่ย เช็คเรื่องเงานิดนึงนะครับเพราะแสงเงาถ้าตามรูปเนี่ยก็คือมันมีการเคลื่อนที่ตลอดเราต้องดูนะครับว่าแสงเงาตัวนั้นเนี่ยมันคลุมได้มากได้น้อยบางครั้งเนี่ยการไปทำตัวนั้นแต่ว่าถ้าพระอาทิตย์ขึ้นลงแล้วเนี่ย ไอ้ตัวดาดฟ้ามันยังโดนแดดอยู่ก็อาจจะไม่คุ้ม นะครับอันนั้นก็คือต้องไปดูแต่ถ้าถามเนี่ยก็คือ มันไม่มีทรงหลังคาไหนหรอกครับที่บอกว่าต้านลมไม่ต้านลมก็คือเลือกได้ตามสะดวกหลังคาบนดาดฟ้าส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ ประเด็นหลักก็คือเรื่องของการระบายน้ำ ถ้าเราเลือกเป็นทรงเพิงหมาแหงนนะครับก็คือเป็นเทหน้าเทหลังอย่างเงี้ยนะครับประเด็นปัญหาของมันก็คือว่าถ้าข้างหนึ่งเนี่ยก็คือสามเมตรนะครับอีกข้างหนึ่งเนี่ย
อ่า นี่ไหมพี่เพิ่มมาเทหน้าเทหลังนี้
อีกอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะสูงมากแต่ถ้าเราหารสอง
ครับ
หารสองคือทำเป็นจั่วปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าหลังคาตัวนี้จะเตี้ยลง
ลงมา ครับ อืม
นะครับก็หมายถึงส่วนที่สูงสุดรับลมเนี่ยมันจะน้อยลง
คือถ้าเพิ่มมาแอนก็คือด้านเดียว
นะครับ อ่าเพิงหางแหงนเนี่ยมันจะมีสูงด้านต่ำด้าน
สูงต่ำด้านเดียว ครับ
ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าถามเนี่ยก็คือว่าไอ้ประเภทอย่างเงี้ยก็คงดีกว่าหมาแหงนแน่นอนนะครับแล้วก็เราไปก็ไปทำเรื่องของการรับน้ำเอาเพราะว่าอย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เราอยู่ติดกับเพื่อนบ้านเนี่ย การระบายน้ำใส่เพื่อนบ้านนี้ผิดกฎหมายนะครับต้องทำรางน้ำรับเอาไว้แล้วก็หาทางหาทางระบายด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีเพื่อมีเรื่องราวกับเพื่อนบ้านได้
อ๋อ พี่เจือ
รางน้ำเนี่ยรางน้ำเสริมนะครับรางน้ำต้องอยู่ในตัวบ้านเรานะครับหลายคนเวลาไปทำรางน้ำแล้วเนี่ยนะครับโดย
ครับ
โดยรั้ว เราก็จะไปทำรางน้ำบนรั้วเพราะเราคิดว่าใช้ร่วมกัน
ครับ
นะครับวันหนึ่งที่เราเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายก็ร่วมกันแต่พอวันหนึ่งที่มันเกิดอะไรสักอย่างนึงปุ๊บนะครับมันก็จะเกิดเป็นกรณีพิพาท
เขาจะบอกว่าให้เราช่วยถอยรางน้ำหน่อยวันนั้นเราปวดหัวเลย
ครับ เพราะฉะนั้นทำรางน้ำนะครับอย่าอย่าเสียดายกับพื้นที่ที่เหลือเข้าไปนิดเดียวเพราะเนี่ยพยายามทำรางน้ำแล้วนะครับดิ่งดิ่งของรางน้ำนะครับให้อยู่ภายในบ้านเรา
ขอบขอบ
อย่าไปเสียดาย
อืม
ด้านนอก
ขอบรั้ว
ครับขอบด้านนอกของรางน้ำนะครับ
อย่าไปเสียดายขอบรั้ว ฮะ เพราะเนี่ยการที่ดิ่งอยู่ในบ้านเราเนี่ยเวลาน้ำลงมาเนี่ยนะครับยังไงมันอยู่ในบ้านเรา
ครับ
นะครับแล้วรางน้ำเวลาทำไว้เนี่ยอย่างเดียวนี้ถ้าเกิดว่าท่านยังไม่ได้ทำรางน้ำเนี่ยอย่างรางน้ำไวนิลของวินเซอร์ก็จะเป็นรางน้ำสำเร็จรูป
ครับ
ที่ติดตั้งง่าย
อืมครับ
นะครับไม่ยากแล้วก็พวกนี้ไม่เกิดไม่เกิดสนิม
อืมครับ
กรณีนี้นะครับมีกรณีเดียวนะครับที่ทำได้แล้วก็ไม่มีปัญหา
ครับ
ให้เพื่อนบ้านเซ็นนะครับทำแบบแล้วให้เพื่อนบ้านเซ็นว่ายอมรับว่ารางน้ำเราจะใช้ร่วมกัน
อืม อืม
แล้วเก็บเอกสารฉบับนี้ให้ดีนะครับต่อให้มีคนมาซื้อบ้านจากเขาต่อเนี่ยเอกสารฉบับนี้ยังมีสิทธิ์ใช้บังคับอยู่
แล้วถ้าเราอยากรื้อเองอะพี่
เราเรียกว่า อะไรนะครับถ้าเรายื้อเองก็โอเคฮะตาม
เราอยากรื้อเอง
ก็
สบาย
ไม่เป็นไร
ของเรา
ใช่ใช่ใช่
ฮะแม้ว่าเขาเสร็จอ๋อ
ก็คือมีกรณีเดียวนะครับอย่าคุยกับเพื่อนบ้านด้วยวาจาทำแบบแล้วให้เขาเซ็นว่ารางน้ำอยู่ตรงกลาง
อืม
มีกรณีนี้กรณีเดียวนะครับที่รอดแต่ถ้าเมื่อไหร่ทำใบนี้หายนะครับตัวใครตัวมัน กลับไปเหมือนเดิมนะครับ
นะเมื่อกี้เมื่อกี้
ครับ
ขออนุญาตถามเสริมนิดนึงสมมติพี่พี่เจือแนะนำให้ทำหลังคาลักษณะประมาณนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
ทรงทรงเนี่ย
เป็นอ่าเป็นลง
อ่าฮะ
ทรงจั่วธรรมดา
จั่วทรงจั่ว
ทรงจั่ว
อย่างเงี้ย
แบบนี้
ก็ดีกว่าอย่างนี้แน่นอน
ลม อ่าฮะลมมาทางนี้พี่จากผมไปหาพี่ลมไปหาเนี้ย
อ่าก็ขวาง
อ่า
ทำงี้ดีหรืออย่างงี้ดี
หลังคา อ่าทำอย่างนี้หรืออย่างนี้อ่าสมมติลมจากนี้มา
อ่ะ
ลมไปเนี้ย
นี่ใช่ไหม
ลมจากผมไปเนี้ย
จะทำแบบนี้หรือแบบนี้
อ่ะถ้าให้เลือกเนี่ยนะครับต้องถามว่าไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
ดาดฟ้าตัวเนี้ยนะครับ
อืม
มันใช้งานอะไรมากหรือเปล่าถ้าบอกว่าโอเคช่วงฝนตกก็ช่างมันไม่เป็นไรผมจะเลือกอย่างนี้เลือกหันอย่างนี้
ลมแมงนี้นะพี่
อืม
ใช่แล้วก็เพื่อให้จั่วตัวเนี้ยลมผ่าน
ให้ลมผ่าน ครับ
นะครับแต่ถ้าบอกว่า มันต้องมีการใช้งาน
ตากผ้า
อยู่ข้างล่างแล้วก็ต้องมีอะไรที่จะเปียกมากอะไรเยอะไม่ได้เนี่ยผมก็คงต้องเลือกแบบนี้
อ่าฮะ
อืม
นะครับนั่นก็คือวิธี
อืม
นะครับ
อันนี้รวมถึงตากพงตากผ้าอะไรด้วยแล้วแต่
ขึ้นอยู่ลักษณะของการใช้งานครับ
ใช่นะครับก็คือให้ให้ให้ดูที่ตัวนี้แต่การที่บอกว่าพอเรามุงจั่วอย่างนี้นะครับแล้วก็อยู่ในทิศในทิศลมอย่างนี้หรืออย่าง
ครับ
อืม
นี้นะครับสุดท้ายเนี่ยยังต้องไปดูเรื่องของการทิศทางการมุงกระเบื้องกับกับชนิดของกระเบื้องนะครับเพราะมันจะมีเรื่องที่ว่ามุงย้อนสอนมุงอะไรเนี่ยที่จะป้องกันไม่ให้ไม่ให้น้ำฝนมันรั่วลงมา
มุม ครับ
ครับ
ข้างล่าง
ครับ
สัมพันธ์กับที่เมื่อตะกี้ถามที่ว่าหลังคาตัวไหนดีกว่าตัวไหน
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือตัวหลักเลย
ครับ
หลังคารั่วไม่รั่วนะครับหนึ่งขนาดของวัสดุสองก็คือมุมยกหลังคาและสามก็คือการมุง
อือฮึ
นะครับ
จริงๆ บริการฟรีไปที่ Roofing Center หรือ Home Solution
ครับ
ออกแบบเรื่องของหลังคาให้ฟรีไม่มีไม่เสียค่าใช้จ่าย
โอ้
อืม
ที่ไหนอยู่ที่ไหนพี่เกศ
เอ่อถ้าในกรุงเทพก็ถ้า Home Solution ก็มีบางนากับราชพฤกษ์แต่ถ้าเป็น
ครับ
Roofing ก็จะมีอย่างเช่น สุขาภิบาลหนึ่ง
ครับ
นะครับลำลูกกา นะครับหรือว่ารังสิตองครักษ์อ่า อ่าแล้วก็ปทุมธานีก็จะมีหลายที่นะครับโทรไปได้ที่
อืม ครับ อ่า
ศูนย์ สอง ห้า แปด หก สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หรือ ศูนย์ สอง ห้า แปด หก แล้วก็สอง สี่ตัว
ห้าแปดหกสอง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 
เพื่อสอบถาม ครับหรือห้า
อ่า
แปด หก สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง
นะครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกกันนะฮะว่าสิ่งที่เราแบ่งปันกับท่านๆในวันนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีรูปแบบที่ตายตัว แต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันละนะฮะว่าบางคนเป็นบ้านเดี่ยวเป็นทาวน์เฮาส์เป็นตึกแถวก็ตามแต่นะครับ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนคงอยากจะได้เหมือนเหมือนกัน ก็คือบ้านที่ร่มเย็นเพื่อความสุขของตัวเราและผู้ที่อยู่อาศัย ในโอกาสนี้ครับต้องขอเสียงปรบมือนะครับให้กับพิธีให้กับวิทยากรของเราทั้งสองท่านนะครับทั้งพี่เจือพี่ไก่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณเจือครับคุปติทันหิและก็คุณไก่สัญชัยขนานนะครับ แล้วก็แน่นอนที่สุดขอเสียงปรบมือให้กับคุณก๊อกคุณวีนและก็คุณกอล์ฟด้วยนะครับ ทั้งสาม จาก บี ยู ทั้งสาม unit ของเราเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งในส่วนของการเสวนาในวันนี้ก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้แบบสอบถามไปกรุณานำมาคืนด้วยนะครับ และท่านก็จะได้ ลักษณะแฟ้มช้างข้างในเนี่ยนี่คูปองส่วนลด
แฟ้ม
สี่พันห้าร้อย บาท เพื่อนำไปซื้อของนะครับใน ผลิตภัณฑ์ของ SCG แล้วก็ช้างนะครับ
ครับ
ได้ที่นะครับไม่ว่าจะเป็น Home Solution Center นะครับตราช้าง Roofing Center Home Mart โดย SCG หรือว่าที่นี่เองนะครับที่ SCG Experience นะครับก็รับคูปองกันไปได้เลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับถ้าท่านอยากจะลองมาเป็นเพื่อนกับเรานะฮะรู้ถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆนะครับก็ลองมา add เราได้นะครับที่ facebook dot com slash ช่วยจดนิดนึงเนาะ SCG slash experience นะครับ SCG Experience สะกดยังไงเดินออกไปข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวมองย้อนมาจะเห็นนะครับ ตึกเราสะกดอย่างนั้นนั่นเองนะครับก็เป็นศูนย์รวมความรู้นะครับมีความรู้บริการให้คำปรึกษาได้ฟรีตลอดเวลาที่เปิดนะครับแล้วก็จำหน่ายวัสดุก่อสร้างจาก SCG ให้คำปรึกษาฟรีจากสถาปนิกผู้เชี่ยวชาญนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะฮะกลับไปสู่บ้านของท่านนะซึ่งเราเชื่อว่าจะร่มเย็นในเร็วๆนี้นะฮะมากขึ้นหลังจากที่ได้รับประสบการณ์จากเรานะฮะวันนี้ SCG ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมครับเดินทางกลับโดยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ